สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทาง2ตัวบนรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับยังไงก็ฝากสมาชิกทุกท่านพิจารณากันนะครับ ชอบค่อยตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก 65 นะครับ เราใช้ผลรางวัลในงวดที่ออก608 662 2ตัวล่าง37มาตั้งนะครับ สูตรแรกนะครับเป็นสูตรหลัก10นะครับ ก็ในชุดนี้ใครจะปักหลักก็ปักได้นะครับ หรือใครไม่อยากเสี่ยงก็กลับตัวด้วยนะครับ วิธีคิดสูตรที่1นะครับ เราจะใช้หลักพัน2ครั้งนะครับ บวก9คงที่นะครับ8บวก8เป็น6 6บวก9คงที่นะครับ เป็น5นะครับ เดินหน้า1แต้มก็เป็น6นะครับ สูตรที่2นะครับ เราจะใช้หลักหน่วยบน1ครั้ง หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ หลักหน่วยล่าง1ครั้งบวก1คงที่นะครับ2บวก3เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก1คงที่เป็น3นะครับเราได้3 4 5นะครับ จับชุดนะครับจะเป็น53 54 55นะครับ63 64 65ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก665นะครับก็เข้าเป็นงวดที่1นะครับงวดต่อมานะครับ เราก็ได้8บวก8เป็น6นะครับ6บวก9คงที่นะครับ เป็น5กับ6นะครับสูตรที่2นะครับ5บวก5เป็น0 0บวก9เป็น9นะครับ9บวก1คงที่เป็น0นะครับ จับประกบเราจะได้50 51 52นะครับ60 61 62ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออก962นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่2นะครับงวดต่อมานะครับ2บวก2เป็น4 4บวก9คงที่เป็น3นะครับ เราได้3กับ4นะครับ สูตรที่2นะครับ เราได้2บวก0เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก1คงที่ได้3นะครับ เราจะได้33 34 35นะครับ43 44 45ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก044นะครับ เข้าเป็นงวดที่3นะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก6เป็น2นะครับ2บวก9คงที่นะครับ ได้1นะครับเดินหน้า1แต้มเป็น2สูตรที่2นะครับ4บวก3เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ และ1 0 1 1 1 2นะครับ2 0 2 1 2 2ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก2 2 1 3 8นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น4 4บวก9คงที่เป็น3นะครับ สูตรที่2 1บวก3เป็น4 4บวก8เป็น2 2บวก1คงที่เป็น3นะครับ33 34 35นะครับ43 44 45ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก843นะครับ อันนี้ก็เข้าตรงมาทั้งหมด5งวดนะครับ เรามาดูกันในงวดประจำวันที่16นะครับ หลักพันคือเลข9นะครับ9บวก9เป็น8นะครับ8บวก9คงที่เป็น7นะครับ เราได้7กับ8นะครับสูตรที่2นะครับ3บวก6เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ0บวก1คงที่เราได้1นะครับ เพราะฉะนั้นจับชุดเราจะได้71นะครับ72 73นะครับ81 82 83นะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้นำไปพิจารณากันครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกๆแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ